ถึงมา
สะพานชลมารควิถีตอนช่วงเย็นๆ โอ้ตรงนี้จะมี จุดขายของด้วย ขายของทั้งแถบเหมือนกันนะตรงนี้นะ เฟรนช์ฟรายน้ำกัญชา โอ้โหตลาดยาวทั้งแถบเหมือนกันนะ ครับผมวันนี้ก็พามาดูสะพานชลมารควิถีนะครับ ในระหว่าง ขับรถไป แถว ในเมืองหรือเปล่าเนี่ย ไม่ค่อยได้มาแถวนี้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราอยู่แถวบางแสนแถว อ่า
พาพี่นุมาเที่ยวหรือพาไอ้บุญมาเที่ยววะเนี่ย
อืม อันนี้พอดีติดรถเพื่อนมานะครับเราก็เลย มาตาม จี พี เอส จี พี เอส พามาอยู่สะพานชลมารควิถีเราก็เลยมาตามนี้นะครับผม ตอนช่วงเย็นๆก็จะ มี บรรยากาศ น่าลงไปเที่ยวลงไปถ่ายรูปอย่างนี้นะฮะ สวัสดีครับคุณนุชวันนี้ติดรถเพื่อนมานะครับผมก็เลย มาไลฟ์ให้ดูแถว สะพานชลมารควิถี ตอนช่วงเย็นนี้ ก็จะมี พ่อค้าแม่ค้ามาขายของอยู่ด้วยนะประมาณช่วง ถ้าจาก อ่างศิลามาแล้วก็ขึ้นมาช่วงต้นๆก็จะเจอนะครับ นี่เราจะไป สะพานชลมารควิถี เรากำลังเดินทางไป ส่งเพื่อนนะครับ ส่งเพื่อนไปโคราช ไม่รู้จะมีรถไปหรือเปล่าเนี่ย เขาบอกว่าไปตรงแยกเฉลิมไทย แล้วจะมีรถ เดินทางไปโคราชต่อ ของนครชัยแอร์อะไรสักอย่างหนึ่ง ดูเหมือนแถวนั้นมันจะครึ้มๆนะครับ มีฝนหรือเปล่าเนี่ย เวียนหัวหน่อยนะครับ เพราะอยู่บนรถ
จอดกันอย่างนี้เลยเนาะ
เขาจอดชมวิวกันนะครับ รถเสีย รถเสีย รถ รถมีปัญหานะฮะ ขับก็ระวังระวังด้วยนะครับ
ไม่มีที่ให้จอด
อืม มันรถเสียเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นจุด ขายของอีกจุดหนึ่งมั้งเนี่ย ต้น ต้นถนนก็จะมีนะครับ ช่วงนี้ก็จะมี ยำปากแตก น้ำอ้อยข้าวโพดเมนู โอ้โห หมึกซาชิมิ นครชัยแอร์อยู่ตรงโค้งมาลายทองตรงข้ามวัดธรรมนิมิตร โอ้เหรอครับ เท่าแล้วจีได้จีทำไอก็ได้แหละ ขอบคุณนะครับที่บอกข้อมูล นครชัยแอร์อยู่ตรงโค้งมาลายทอง ตรงข้ามวัดธรรมนิมิตร
หยุดซื้อของกันได้ดิ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ตรงไหนของบางแสน สะพานนี่ครับผม
อ๋อเหรอ
ชลมารควิถี อะไรพี่นุ้จะซื้อของเหรอ
โอ้ก็หยุดนะ
อ๋อใช่ใช่เขาหยุด เออใช่เราต้องออกฝั่งนู้น เขาน่าจะหยุดซื้อของเลยจอดเขา มีหมึกช็อตด้วยนะฮะ
โอ้ นี่ก็หยุดกันอย่างนี้เลยเนาะ
ก็มันมันเป็นถนนแบบ market แล้วเนี่ยตอนเนี้ย ยิ้มเยิ้มกันชานะ ร้านตำ แถวนี้ต้องขับรถแบบ ชะลอชะลอไปนะครับ เพราะว่า ถนนเป็น ตลาดไปแล้วครึ่งหนึ่ง Google แนะนำเรามานะ ที่เมื่อกลางวันถามว่าเข้ามาทางไหน อ๋อ จาก อ่างศิลามาแล้วก็มันแยกอะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้เมื่อกี้ที่เรามานะครับ สะพานชลมารควิถี เสิร์ช Google ได้นะครับ ชลมารควิถี นี่ตอนนี้ก็โอ้โหขายของกันเต็มเลย ตั้งแต่ต้นสะพานกลางสะพาน ช่วงนี้น่าจะกลางสะพานอยู่ ดูจาก Google Map นะ เมื่อกี้มีคนแนะนำว่าอยู่ไหนนะเดี๋ยวต้องแคปไว้ก่อน นครชัยแอร์อยู่โค้งมาลายทองตรงข้ามวัดธรรมนิมิตร ขอแคปไว้ก่อน ที่ไหนที่นี่สะพานชลมารควิถีครับ
สี่ร้อยเมตร
อ่ะ
ที่วงเวียนตรงต่อไปยังสะพานชลมารควิถี
ครับผมน่าจะไม่มีวิวให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวผม ขอเดินทางไปส่งเพื่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวเย็นๆมาไลฟ์ให้ดูอีกทีนะครับผม